สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้วันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าห้าเก้า สมาคมนานาชาติ หรือว่าสมาคม ซี พี เปิดการแข่งขันจุดอะไรในวันนี้ จุดอะไร
สามร้อยยอด
อ๋อ สามร้อย สามร้อยยอด มีสมาชิกมามากมายที่เห็นเต็มหน้าจอนี่ก็คือ เชิด เชิด ซี พี พระโขนงครับ อของแท้แล้วดั้งเดิม เอ๊ะตัวจริงป่ะเนี่ย
ตัวจริง
ตัวจริงนะ
ของแท้ต้องหมอยาด้วยนะใช่ป่ะ
เออ เชิดหมอยา
<laughs> ถ้าไม่ใช่หมอยานี่ไม่ใช่นะ
ครับ เชิดวันนี้เอามาส่งกี่ตัว
สิบห้าตัว
สิบห้า โอ้ที่ดูถูกกองอื่นมากเกินไปแล้วมั้งเขาส่งกันเป็นสี่ห้าสิบนี่สิบห้าตัว จะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ใช่ไหมเชิด อ่า แล้วแล้วแล้วก่อนก่อนที่จะเหลือสิบห้าตัวจะโดนไปเท่าไหร่ละ
เมื่อกับนกยี่สิบแปดตัวเป็น
โอ้โหเหนียวแน่นนะ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวก็รู้เลยเดี๋ยวสามร้อยยอดจะผ่านไม่ผ่าน
ใช่ พอจะไม่ผ่านสามร้อยยอด
ครับ ตอนนี้ก็สมาชิกเข้ามากันเยอะแยะครับ
กลับก่อนนะพี่เชิญ
ครับครับเดี๋ยวผมไปรอ
คนขยันที่สุดในสมาคม
อ้าวไม่เอาพี่นันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
โดนไปแล้วหนีไม่ออก โดนไปแล้วเลยครับ น้องเหมียวคนขยัน
ไม่เอาดูพี่นันหนึ่งโมถ่ายแล้ว
ครับตอนนี้ก็มีสมาชิกมารอคิวนาฬิกากันเยอะแยะนะครับ ดูกระเป๋านาฬิกาก็รู้
ลูกแม่ไม่ ลูกแม่สอง
เบอร์โทรเบอร์อะไรอ่ะ
มอเครื่องพิมพ์ดังป่ะ
ตอนนี้สมาชิกเริ่มทยอยมา
สี่สองอ่ะ
จ่ายตังค์หรือเปล่าวันเนี้ยจ่ายตังค์ไหม
เฮียโทรถามเขาเลยว่ากงอะไรมันจะได้ระบุ
วันนี้จะมีเที่ยงจุดภูเก็ตตัวละห้าร้อย
เบอร์โทรเขาด้วยแล้วก็โทรถามเขาด้วยว่ากงเบอร์อะไร
นะครับ
มาวางระหว่างรอจะได้หยิบชิปนี้ โอเคปะ
อ๋อเป็นสีน้ำตาล
ฮะพี่อยากได้สีอะไร
เอาเนี่ยเอาเอา
ครับวันนี้ก็มาเจอกับเสียสอ เสียสอเสียสอราชบุรี ตอนนี้ทำกรงเสร็จหรือยัง
ยังเลยครับ ตึกยังไม่เสร็จเลย
ตึกที่เออสแกงามใช่ไหม เออ เสียสอตัวจริงเลยตัวจริงเสียงจริงเสียร้านเพชรร้านทองเลย
ลูกน้องครับลูกน้องลูกน้อง
ลูกน้องเมีย <laughs> อ้นเอานาฬิกาให้เขาไว้ยัง บอกพี่เหมียวก็เลยไป เอานาฬิกาแข่งเตรียมไว้แข่งสายใต้อะ